สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเข้าร่วมชั้นเรียนในแบบของนักเรียนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเว็บ Google ขึ้นมานะครับ สังเกตไปตรงที่มุมขวาบนนะครับ จะเห็นจุด 9 จุดหรือที่เรียกว่าแถบเมนูนะครับ เลือกในส่วนของ Classroom พอคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะเข้าหน้านี้ให้เรานะครับ มาดูที่เครื่องหมายบวกนะครับ คลิกเข้าไปครับ มันจะมีตัวเลือกระหว่างการเข้าร่วมชั้นเรียนกับการสร้างชั้นเรียนนะครับ ให้เราเลือกตรงที่การเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แล้วมันก็จะขอรหัสห้องจากเรานะครับ สมมุติว่าผมเขียนรหัสห้องลงไปแล้ว แล้วผมก็กดเข้าร่วมนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ สีม่วงๆอันนี้ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ โอเค พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีพวกใบงานความรู้ต่างๆนะครับ ผมจะลองเข้าสักอันนึงละกัน โอเค พอเข้ามาแล้วมันก็จะมีให้เราเข้าอีกรอบนึงนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นใบงานความรู้ มีภาพประกอบ แล้วก็มีคำบรรยายนะครับ โอเค จบแล้วนะครับกับการเข้าร่วมชั้นเรียนในแบบของนักเรียนนะครับ ถ้าสมมุติว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ